ชาวเน็ตขำไม่ออกหลังโอปอล์ ปาณิศราโพสต์รูปภาพลูกสาวน้องอลินขี่คอไหว้พระ ถือเป็นครอบครัวสุดน่ารักเลยล่ะค่ะสำหรับลูกฝาแฝดของโอปอล์ ปาณิศรา อารยสกุลนะคะและหมอโอ๊คสมิธค่ะอย่างลูกสาวคนโตน้องอลินก็ออกมาต้องบอกเลยว่าจะออกเป็นสายแบบลุยๆนะคะชอบเล่นผาดโผนส่วนกิริยาท่าทางนั้นก็ต้องบอกเลยว่าได้สาวโอปอล์มาแบบเต็มๆกันเลยทีเดียวค่ะ และในส่วนของลูกชายคนเล็กนะคะน้องอลันก็ถอดแบบความหล่อจากคุณพ่อมาแบบเป๊ะๆเหมือนกันล่ะค่ะไม่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทางหรือคำพูดคำจานะคะถึงขั้นที่คุณแม่เอ่ยปากบอกว่าเป็นหมอโอ๊คจูเนียร์เลยทีเดียวล่ะค่ะ ล่าสุดนะคะทางด้านของแม่โอปอก็ได้ออกมาเผยแพร่ค่ะหลังจากที่ได้ยกครอบครัวไปทำบุญซึ่งงานนี้ก็เลยได้เห็นภาพความแสบของน้องอลินค่ะที่ได้ขึ้นไปขี่คอแม่โอปอขณะที่กำลังไหว้พระอยู่ในโบสถ์นะคะ แต่ทว่าเรื่องดังกล่าวค่ะกลับเกิดดราม่าขึ้นมานะคะเมื่อได้มีชาวเน็ตบางส่วนค่ะเข้ามาคอมเมนต์ถึงความไม่เหมาะสมแต่ก็ยังมีชาวเน็ตบางรายเข้ามาคอมเมนต์บอกว่าไม่เห็นจะดูเสียหายตรงไหนเลยเรียกได้ว่าเกิดเป็นดราม่าขณะย่อมๆเลยทีเดียวค่ะงานนี้บางคนคอมเมนต์เลยนะคะว่ามันตลกเหรอลูกตัวแค่นี้น่าจะจัดระเบียบต่อการเข้าวัดต่อหน้าพระได้ดีกว่าการให้เด็กขี่คอไหว้พระนะนี่เห็นแล้วไม่มีความตลกตรงไหนเลย เรียกได้ว่างานนี้นะคะก็เกิดเป็น2กระแส2ประเด็นแตกออกมาแล้วค่ะเกิดเป็นดราม่าขณะย่อมๆกันเลยทีเดียวนะคะแต่ถึงอย่างไรสาวโอปอก็ไม่ได้ออกมาตอบกลับหรือตอบโต้แต่อย่างใดละค่ะเอาเป็นว่าถ้าหากมีความคืบหน้าอย่างไรนะคะทางเราจะรีบนำมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้คอยติดตามกันทันทีเลยละค่ะ